ครับสวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมพบกับผมอาจารย์สมานมือคีย์บอร์ดนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการติดตั้งเสียงแช้มปลิ้งนะครับหรือว่าเครื่องดนตรีไทยอีสานต่างๆนะครับเข้าไปในคีย์บอร์ด yamaha s650 นะครับผม จะมีขั้นตอนตามนี้เลยนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับผมก็ให้เตรียมแฟลชไดรฟ์นะครับผมที่บรรจุ ไฟล์เสียงแช้มปลิ้งนะครับหรือว่าไฟล์จังหวะนะครับอยู่ข้างในนะครับ ให้เตรียมไว้เรียบร้อยนะครับเตรียมที่จะไปติดตั้งใส่ตัวเครื่องนะครับ สำหรับลูกค้าผมนะครับที่สั่งซื้อกับผมไปนะครับจะมีไฟล์เสียงแช้มปลิ้งไปให้นะครับแล้วก็จะมีจังหวะไปให้เรียบร้อยนะครับในแฟลชไดรฟ์นะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับผมให้นำแฟลชไดรฟ์นะครับไปเสียบที่คอมพิวเตอร์หรือโน้ตบุ๊กก็ได้นะครับไปเสียบแล้วก็คัดลอกข้อมูลนะครับข้างใน นะครับเก็บไว้ในคอมพิวเตอร์ของท่านก่อนนะครับ คัดลอกหรือ Copy นะครับเก็บไว้ในเครื่องก่อน นะครับทีนี้ก็นำแฟลชไดรฟ์กลับมานะครับ นำไปเสียบที่คีย์บอร์ดนะครับให้ทำการ format แฟลชไดรฟ์เลยนะครับ เดี๋ยวขั้นตอน format ดูตามนี้เลยนะครับ เสียบแฟลชไดรฟ์นะครับเข้าไปในตัวเครื่องคีย์บอร์ดเรียบร้อยนะครับ ทีนี้นะครับ ให้เรา format เลยนะครับ กดปุ่ม ไฟล์เมนูนะครับตรงนี้นะครับ กดไฟล์เมนูนะครับทีนี้ก็ให้กดปุ่มเลื่อนนะครับตรงนี้จะมีปุ่มซ้ายขวานะครับกดซ้ายก็ได้ขวาก็ได้นะครับกดเลื่อนไปเรื่อยๆนะครับ กดไล่ไปเรื่อยๆนะครับ จะเห็นคำว่า USB นะครับ USB format นะครับแบบนี้เลยนะครับผม อันนี้คือเราจะล้างแฟลชไดรฟ์ก่อนเลยนะครับ format ก่อนเลยนะครับ เขาจะถามว่าให้กด format เลยหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะครับก็ให้กดเลยนะครับกดปุ่มนี้นะครับ อันนี้คือตกลงนะครับ กดเรียบร้อยนะครับจะถามขึ้นมาอีก นะครับว่าให้ กด yes เลยหรือกด no นะครับก็กด yes นะครับ ตรงนี้นะครับ ทีนี้แฟลชไดรฟ์ก็จะทำการ format นะครับ ก็รอไปสักพักหนึ่งนะครับผมให้ ตัวเครื่องทำการ format แฟลชไดรฟ์นะครับ อันนี้จะเป็นขั้นตอนแบบละเอียดเลยนะครับผมไม่มีข้ามขั้นตอนใดๆนะครับให้ชมให้ดูแบบละเอียดเลยนะครับถ้าดูตามทุกขั้นตอนแล้วจะทำได้นะครับผม ทีนี้ก็จะขึ้น complete นะครับก็คือเสร็จสมบูรณ์นะครับ เรียบร้อยนะครับแล้วก็ถอดแฟลชไดรฟ์ออกมาได้เลยนะครับ จากนั้นนะครับ ให้เรานำแฟลชไดรฟ์นะครับ ไปเสียบที่คอมพิวเตอร์ เหมือนเดิมนะครับ ทีนี้ให้ก๊อปข้อมูลนะครับ ในคอมพิวเตอร์เข้ามาในแฟลชไดรฟ์ นะครับ เดี๋ยวเราไปดูที่คอมพิวเตอร์ต่อเลยนะครับ ครับ ตอนนี้เรามาดูที่คอมพิวเตอร์นะครับผมก็ให้นำแฟลชไดรฟ์นะครับของเรานะครับ เสียบไปที่คอมพิวเตอร์ของเราได้เลยนะครับ แล้วก็เปิดแฟลชไดรฟ์ขึ้นมานะครับ ทีนี้เราจะเจอแฟ้มนะครับแบบนี้นะครับผมอยู่ในแฟลชไดรฟ์ของเรานะครับ หลังจากที่เรา format นะครับ มันจะมีแฟ้มตัวนี้โผล่ขึ้นมานะครับ จะเขียนว่า user file นะครับ อันนี้ จะมาเองอัตโนมัตินะครับ หลังจากที่เรา format นะครับ เราจะเห็นไฟล์แบบนี้นะครับ ทีนี้ ก็ให้ คัดลอกนะครับ หรือว่า Copy ข้อมูลที่เราเซฟไว้ในคอมก่อนหน้านี้นะครับ Copy ใส่เข้าไปในแฟ้มตัวนี้ได้เลย นะครับ เอาเข้าไปในแฟ้มนะครับ อันนี้นะครับจะเป็นตัวอย่างนะครับ ยกตัวอย่างข้อมูลของผมที่คัดลอกเก็บไว้ในคอมนะครับ ก็จะมี พวกจังหวะ นะครับ แล้วก็เสียงแช้มปลิ้งนะครับ เสียงแช้มปลิ้งนี่อันนี้นะครับ จะเป็นเสียงแช้มปลิ้งนะครับ จะเป็นนามสกุล YEP นะครับผมจะเขียนว่า SAM s650 หรือเขียนเป็น คำอื่นๆไปนะครับผมประมาณนี้นะครับ Copy ข้อมูลทั้งหมดเลยนะครับ ทั้งจังหวะ ทั้ง ไฟล์ SAM นะครับ เข้าไปในแฟ้มตรงนี้ได้เลยนะครับ อันนี้ทำเป็นตัวอย่างนะครับ ปกติแล้วจะมีข้อมูลเยอะกว่านี้นะครับ อันนี้ตัวอย่างคร่าวๆนะครับ เอาเข้าไปในแฟ้มนะครับ เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้คือ คัดลอกเข้ามาในแฟ้มเรียบร้อย นะครับ นี่นะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ถอดแฟลชไดรฟ์ออกได้เลยนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ แฟลชไดรฟ์นะครับ ตัวนี้ที่เราไปโหลดหรือ Copy เอาข้อมูลในคอมเราเมื่อกี้นะครับ มานะครับ เราก็นำไปเสียบที่ คีย์บอร์ดต่อเลยนะครับ เสียบที่คีย์บอร์ดเรียบร้อยนะครับ ผมให้กดปุ่ม ไฟล์เมนูนะครับ ขั้นตอนนี้จะเป็นขั้นตอนการยิงเสียงเข้าไปในเครื่องเลยนะครับ กดปุ่มไฟล์เมนูนะครับ กดไฟล์เมนูเรียบร้อยนะครับ ให้กดเลื่อนนะครับ กดเลื่อนกด ขวาก็ได้นะครับ ซ้ายก็ได้นะครับ กดไล่ไปเรื่อยๆนะครับ ไล่ไปเรื่อยๆนะครับ หาคำว่า expansion นะครับ pack install นะครับ expansion pack installation นะครับ แบบนี้เลยนะครับ นี่ นะครับ ทีนี้เราจะเห็นนะครับข้อมูลของเรานะครับ จะเขียนว่า SAM s650 นะครับ อันนี้ก็คือจะเป็นไฟล์เสียง SAM ของเรานะครับ ให้เรา กดปุ่ม ตรงนี้เลยนะครับ เพื่อตกลงนะครับทำการติดตั้งนะครับ ตรงนี้นะครับ สีขาวๆนี่นะครับ กดนะครับจะขึ้นประมาณนี้นะครับ เราก็กด เย็ดได้เลยนะครับ บางเครื่องก็จะไม่ได้ขึ้นแบบนี้นะครับบางเครื่องก็จะเข้าเลยนะครับถ้าขึ้นแบบนี้ก็ให้กดเย็ด กดเย็ดกดตรงนี้นะครับ นี่ครับแบบนี้นะครับทีนี้ตัวเครื่องก็จะทำการ โหลดนะครับ อันนี้จะเป็นขั้นตอนการโหลดนะครับเราก็รอนะครับ รอให้เครื่องโหลด นะครับตรงนี้นะครับจะบอกเปอร์เซ็นต์การโหลดนะครับรอให้โหลดจนเต็ม 100% นะครับแล้วก็รอไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวผมจะตัดคลิปไปตอนที่ โหลดใกล้จะเสร็จเลยนะครับผม ตอนนี้นะครับก็ได้ 50% กว่าๆแล้วนะครับ เดี๋ยวก็รอให้เต็ม 100% นะครับ พอเต็ม 100% เรียบร้อยนะครับหน้าจอนะครับก็จะขึ้นแบบนี้นะครับผม ก็จะสั่งให้เราปิดเครื่องนะครับผมเราก็ทำการปิดเครื่องเลยนะครับ ปิดเครื่องนะครับแล้วก็เปิดเครื่องขึ้นใหม่นะครับ เปิดเครื่องขึ้นใหม่นะครับก็ เป็นอันเสร็จนะครับผมเสียงก็จะถูกยิงเข้าไปในตัวเครื่องของเราเรียบร้อยนะครับเราก็เข้าไปเช็คดูเสียงของเรานะครับว่าเข้าหรือเปล่านะครับมีหรือเปล่านะครับเข้าไปเช็คดูเสียงนะครับ กดปุ่มตรงนี้นะครับผมจะเขียนว่า expansion นะครับตรงนี้ expansion นะครับกดเข้าไปนะครับเราก็จะเจอ ไฟล์เสียงของเรานะครับที่ยิงเข้าไป นะครับก็จะมีเสียงต่างๆมากมายนะครับ ผมก็ยกตัวอย่างประมาณนี้นะครับเสียงนะครับ แล้วก็ทดสอบดูได้เลยนะครับ ครับอันนี้จะเป็นเสียง D50 นะครับผม เสียง YC นะครับ เสียงแคนนะครับ ครับประมาณนี้นะครับผม ก็เสร็จสมบูรณ์นะครับสำหรับวิธีการติดตั้งเสียงแช้มปลิ้งนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ถอดแฟลชไดรฟ์ของเราออกได้เลยนะครับผมเพราะว่าเสียงถูกยิงเข้าไปในตัวเครื่องเรียบร้อยแล้ว นะครับ ก็จบไปนะครับสำหรับการติดตั้งเสียงคีย์บอร์ด yamaha s650 นะครับก็ฝากด้วยนะครับผมสำหรับท่านใดนะครับที่สนใจนะครับชุดเสียงแช้มปลิ้งนะครับเครื่องดนตรีไทยอีสานต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นพิณแคนซอโหวด ระนาดปี่ผู้ไทยนะครับปี่ใต้หรือเสียงอื่นมากมายไปครับ ไปใส่คีย์บอร์ดของท่านนะครับผมติดต่อสั่งซื้อนะครับชุดเสียงแช้มปลิ้งกับผมนะครับได้เลยนะครับผมก็จะทำใส่แฟลชไดรฟ์แบบนี้นะครับจะมีชุดเสียงแช้มปลิ้งนะครับแล้วก็จะมีจังหวะไทยอีสานต่างๆมากมายเลยนะครับจัดส่งไปให้ถึงบ้านนะครับก็จะมีจังหวะนะครับไทยอีสานต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นลำซิ่งลำเพลินสามช่าบีกินโบเลโรนะครับจังหวะลำวงจังหวะเพลงต่างๆมากมายนะครับไปใช้กับคีย์บอร์ดของท่านได้เลยนะครับผมก็จะทำใส่แฟลชไดรฟ์แบบนี้นะครับจัดส่งไปให้นะครับใช้ได้กับคีย์บอร์ดตั้งแต่รุ่นเก่าถึงรุ่นใหม่เลยนะครับก่อนที่จะจบคลิปไปนะครับก็ฝากทุกท่านนะครับกดติดตามทางช่อง YouTube อาจารย์สมานมือคีย์บอร์ดด้วยนะครับผมกด Subscribe นะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเพื่อจะไม่พลาดการรับชมคลิปต่างๆนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมครับสวัสดีครับ